ครับ ก็วันนี้จะมาอธิบาย ข้อดีข้อเสียของเจ้าล้อเดียวไฟฟ้า ตัวที่ราคาถูกที่สุดนะครับ เอาแบบรวดเร็วเลย ก็ แน่นอนหลายคนอยากเล่นล้อเดียวไฟฟ้าแต่เงินไม่เยอะ ตัวนี้คือ ตัวที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่ง ซื้อเป็นตัวเดียวแหละ ในงบประมาณที่ไม่เกิน 5,000 น่ะ เปิด Lazada เปิด Shopee เนี่ย เขียนล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ย ตัวนี้เด้งมาก่อนเลย อ่ะ เราจะไม่พูดถึงสเปคอะไรต่างๆนะครับ เอาแค่ข้อดีข้อเสียเลย ผมพูดก่อนเลยว่าถ้าเกิดคุณมีเงินนะครับ มากกว่าหมื่น ไปซื้อตัวอื่นเถอะ <laughs> บอกแค่นี้พอ เอาล่ะ มาที่ข้อดีก่อนเลย เจ้าตัวนี้ ข้อดีหนึ่งเลยครับ แน่นอนครับ ถูกครับ ราคาถูกครับ อันนี้คือจุดเด่นแน่นอน ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ ข้อดีที่2นะครับ น้ำหนักครับ เขาไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ นี่คือน้ำหนักเขาอยู่ประมาณสัก10กิโลครับ ก็ถือว่าไม่หนักนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ถือว่าเบาเลยแหละ ข้อ3นะครับ ถ้าคุณสามารถเล่นรุ่นนี้ได้นะครับ คุณไปเล่นรุ่นไหนก็ได้ครับ เพราะเจ้าตัวนี้ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีคุณสมบัติในการอำนวยความสะดวกอะไรให้เราเลย ก็คือเหมือนมันเป็น <tsk> พูดไงอ่ะ ถ้าเราจะอะไรล่ะ นั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้าคุณเล่นรุ่นนี้ได้นะ คุณไปเล่นรุ่นอื่นเนี่ยสบายมาก เอาล่ะ ผมพูดประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่าสเปคเขาเมื่อเทียบกับราคาแล้วเราก็ต้องเข้าใจเขาว่า มันได้แค่นี้แหละนะ ความเร็วอาจจะไม่ได้มาก แต่สามารถเล่นได้นะครับ สามารถเล่นได้ สามารถเล่นได้ สามารถฝึกได้ ซื้อไปฝึกไปอะไร โอเคนะครับ ใช้ได้ มาดูข้อเสียเลย ข้อเสียนะครับ 1นะครับ อันนี้ไม่ได้โทษตัวนี้เนี่ย ผมโทษที่ร้านค้านะครับ ร้านค้าหลายๆร้านนะครับ ไม่ใช่เป็นร้านที่ขายโดยตรง แต่เป็นตัวแทนนะครับ ก็คืออาจจะเป็นสินค้ามาจากจีนนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเจ้านี่บอกว่ามันมีแถม มีอะไรนะ มีไฟตรงนี้ แล้วก็มีดอกลำโพงนี้ แต่พอได้มาปุ๊บ ไม่มีไฟ ไม่มีลำโพงนะครับ ทำเรื่องคืนของอะไรก็ลำบากก็ยากนะครับ จากจีนด้วย ก็เลยจำใจต้องเอา แต่ตอนที่ได้มาก็คือได้มาตอนราคาถูกนั่นแหละ เพราะว่าเป็นช่วงโปรนะครับ 6.6 6.6 ผมได้มา รอของประมาณเกือบเดือนนะครับ เอาล่ะ ข้อเสียที่2นะครับ ข้อเสียที่2เลย เรื่องแป้นครับ แป้นเขามีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็ก คือถ้าเราเอาเท้ามาวางเนี่ย ส่วนที่เป็นหน้าเท้ากับหลังเท้าเนี่ยจะเกยมาครับ สำหรับผมเนี่ยมันเลยมา ซึ่งเวลากดน้ำหนักเนี่ย เวลากดปุ๊บ มันจะไม่ มัน balance มันไม่ได้อะครับ มันเหมือนกดน้ำหนักไม่ค่อยไป นี่คือข้อหนึ่งนะครับ ก็คือแป้น ข้อที่2นะครับ balance ของมันครับ balance ของมันค่อนข้างจะ เวลาเล่นจริงนะ เวลาเล่นจริงมันจะอยู่แบบนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ คือถ้ากดไม่แน่น เท้าไม่ชิดให้มากพอนะครับ โอกาสเอนนะครับ เยอะ ข้อที่3นะครับสำหรับผมนะ เรื่อง อันนี้เป็นที่เป็นข้อจำกัดของเขาแล้วแหละ ก็คือเรื่องของ มอเตอร์กำลังของเขานะครับ ค่อนข้างน้อย เวลาเราไปเล่นเนี่ย อย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าเรามีการโน้มตัวไปข้างหน้า ที่ค่อนข้างมากไปค่อนข้างมากนะ แต่ว่าไม่ได้ว่ามากขนาดจะ เสียเลยนะ หรือว่าจะแย่ไปเลยก็คือค่อนข้างมาก มอเตอร์มันตามเราก็จริง แต่มันตามไม่ทันเรา เวลาตามไม่ทันปุ๊บศูนย์ตรงเนี้ย เวลาเรายืนปุ๊บเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบนี้นะครับ มันตรงๆอยู่ มันก็จะเอียงขึ้นขึ้นแบบนี้นะครับ และตัวที่เรายืนตรงอยู่แบบเนี้ย มันจะรู้สึก โน้มไปข้างหลัง เราต้องโน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะ โน้มตัวลงไปนะครับ เพื่อให้ศูนย์มันเนี่ย สมดุลนี่นะครับ ให้ balance มันตรงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่หวิวมากๆเลยครับ เวลาไปเล่นเนี่ย เพราะว่าพื้น โดยทั่วไปนะครับ มันไม่ค่อยเท่ากันหรอกครับ มันมีขึ้นมีลงมีชันมีหลุมนะครับ เจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวมากในเรื่องนี้ ก็คือขนาดไปช้าๆนะครับ บางที่นะครับ พื้นมันค่อนข้างชันนิดๆนะ ชันนิดเดียวนะ แต่ไปช้าๆนะครับ จากเนี้ยมันก็เริ่มศูนย์ก็ขึ้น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 แบบนี้นะครับ มันจะเอนไปหลัง เราก็ต้องควบคุมโดยการให้มันช้าลง แล้วก็พยายามเอนตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งเพื่อให้เราตั้งฉากตรงแบบนี้ให้มันตรงนะครับ นี่คือข้อเสียของเขาเลย ซึ่งเวลาเล่น โอ้เสียวมาก ผมฝึกประมาณสัปดาห์สองประมาณสัปดาห์นึงเนี่ย เสียวมากตัวนี้ ไม่กล้าใช้ความเร็วเลย ข้อเสียอันที่3หรือ4เนี่ย4ก็คือ การออกตัว อันนี้เป็นความ ต้องเป็นคำเตือนเลยแหละว่า ระมัดระวังการออกตัวที่สุด การออกตัวนะครับ เวลาเราขึ้นไปยืนนะครับปุ๊บ อีกเท้าสมมติเราขึ้นมาแล้วปุ๊บ เราอย่าทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าจนหมด เพราะมอเตอร์มันตามไม่ทันเรา เครื่องมันไปแบบนี้ก็จริง แต่ถ้าเราโน้มตัวไปข้างหน้าแบบกระทันหัน อันนี้ไม่ใช่ว่า อะไรนะครับ ไปปุ๊บ เครื่องมันจะเหมือนกับว่า torque ก็คือมันตามเราไม่ทันอ่ะ มันเหมือนกับ จะใช้คำว่าไงดี เหมือนกับมันจะตัด เหมือนคล้ายๆมันตัดเลย ก็คือมันจะหยุดกระทันหันปึ๊กแบบเนี้ย และจังหวะที่มันหยุดกระทันหัน เราที่ยืนอยู่ลอยครับ ปลิวเลย ซึ่งผมทำมาแล้ว <laughs> นี่ครับ นี่คือแผลนะครับ ที่จริงมีตรงเข่าด้วยนะครับ เนี่ย นี่คืออย่างหนึ่งนะครับ เราต้องเข้าใจครับ เล่นให้นิ่มนวล ขึ้นนิ่มนวลนะครับ ออกตัวให้นิ่มนวล อย่าเด็ดขาด กระโดดปึ๊บขึ้นปึ๊บพุ่งไปหน้า คุณจะบินได้แน่นอน นี่คือข้อเสียนะครับ ส่วนอื่นๆก็ เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือให้ระมัดระวัง การเล่นเป็นหลัก อย่าทิ้งตัวมากไป อย่าทิ้งน้ำหนักมากไป อย่าเอนมากไป เพราะว่าคุณสมบัติของเขาตามราคานี้ได้นี้เล่นได้ ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าเป็นพื้นที่มันเรียบๆนะครับ ไม่มีการเอนอะไรเลย เหมือนพื้นแบบ ประมาณว่าถนนสวนสาธารณะอะไรแบบเนี้ย ที่มันเรียบๆเนาะ ตัวนี้เล่นได้ไม่มีปัญหาเลย ถือว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้ง่าย ไม่ได้ยาก จะโค้งจะอะไรจะหมุนตัวทำได้ง่ายนะครับ เพราะมันเล็กแล้วก็เบา แต่นั่นแหละความเบาของเขาทำให้มันรู้สึกว่ามันวิววิว อีกข้อเสียนะครับที่ผมเจอมา ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับตัวนี้ เพราะมันมีแค่นี้แหละ กำลังมาได้แค่นี้ แต่หลังจากที่ผมใช้ตัวนี้ไปสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกได้ว่ามันอันตรายเนาะ มันอันตราย ผมก็ไปซื้อตัวนี้มาตัวหนึ่ง นี่ แต่ตัวนี้ก็คือ King Song นะครับ KS-14D นะครับ จากที่ผมบอกว่าข้อดีจากการเล่นไอตัวเนี่ย เมื่อคุณเล่นตัวนั้นได้ คุณมาเล่นตัวนี้ คุณจะรู้สึกทันทีว่าไอ้นี่ง่ายไปเลย <laughs> นี่คือข้อดีของเจ้าตัว นี้นะครับ ให้ดูไปเลยนะครับ เดี๋ยวหนักเยอะ ก็ ราคาตามงบประมาณนะครับ ตามงบประมาณ ตามงบของเรา ถ้ามีเยอะหน่อยก็แนะนำว่า ไปซื้อรุ่นที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ อย่าเล่นเลยครับ รุ่นที่มัน นี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีงบจำกัดจริงๆ ตัวนี้คือรุ่นที่โอเคมาก โอเคมากในการฝึกหัดนะครับ คุณฝึกเล่นรุ่นนี้ได้เมื่อไหร่ ไอ้นี่ง่ายมากสำหรับทุกคน โอ้โห ผมเพิ่งได้มา 2 วันเนี่ยตัวเนี้ย ตอนแรกคิดว่าจะยากนะ ขึ้นยืนปุ๊บปั๊บ โอ้โห ชิลเลย กลายเป็นว่าตัวนี้เล่นง่ายมาก ไม่รู้เป็นผลจากตัวนี้นะ น่าจะเป็นผลจากตัวนี้แหละ ฝึกเจ้านี่ได้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ตอนนี้ผมซื้อตอนโปร แล้วก็มาซื้อตัวนี้เลย ส่วนข้อดีข้อเสียอะไรก็ไปหาอ่านเอานะครับ มีรีวิวใน YouTube เยอะเลย ตัวนี้ผมก็ไม่อะไรมากมาย เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันปลอดภัย กำลังมันให้มันถึง ผมเล่นแล้วไม่รู้สึกหวิว <laughs> นะครับ โอเค สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้ ไปพิมพ์ได้นะครับ Lazada Shopee อะไรก็ได้ครับ ล้อเดียวไฟฟ้าขึ้นแน่นอนครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ